เมื่อก่อนตอนเมื่อเกือบ5 ปีที่แล้วนะมาลัยเคยออกคลิปที่ว่าเรื่องไอ้หอยมันจะยึดที่ดินน่ะไอ้สัตว์วชิราลงกรณ์น่ะ
เออ
ครับ
เพราะเวลานั้นน่ะรัฐบาลของไอ้ตาเหลประยุทธ์จันทร์โอชามันกระชับอำนาจแบบเข้มข้นมาก
อืม
รู้สึกว่ามันยังคงใช้มาตรา 44 อยู่นะ นับเวลาคือช่วงที่อีสมอึงอ่างโดนลุมกระทืบน่ะโดยฝีมือไอ้หอย900จิ๋มกับทีมฮาเร็มนำโดยอีก้อยหอยไวส่งผลให้อีสมอึ่งอ่างเนี่ยต้องนั่งล้อเข็นน้ำลายไหลยืดนะ
โอ้
แล้วก็มันจะฮุบเทเวศประกันภัยแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้มันฮุบได้หรือยังนะเทเวศประกันภัยมันเป็นของไอ้หอยหรือยังนะเมื่อก่อนมันเป็นของอีสมนะอีสมดูแลอยู่นะตอนที่มันยัง
อ๋อ
ไม่ขึ้นสู่อำนาจนะ
อืม
แล้วก็ที่ดินที่อีสมได้รับมรดกจากอีเพชรรัตน์ลูกสาวไอรอหกนะ ส่วนมรดกของอีรำไพพันนีเมียรัชกาลที่7นะมันเจอไอ้บอดยึดเรียบร้อยตั้งนานแล้วแต่ว่าอีเพชรรัตน์เนี่ยลูกสาวไอ้รัชกาลที่6เนี่ยอายุมันยืนนะมันตายหาไปประมาณ10
อืม
กว่าปีมานี่เองใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
เออ
แล้วส่วนของอี
90 ฝ่ามั้งอืม
ใช่90กว่ามันแก่มากมันตายนะแล้วส่วนของอีสมอึ่งอ่างนะมันเป็นที่ดินที่มีมูลค่ามาก มีเขตเทเวศบางส่วนรวมทั้งท่าน้ำราชวงศ์เนี่ยมาลัยไม่แน่ใจว่าท่าน้ำราชวงศ์เนี่ยยังเป็นของอีสมอยู่หรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นของรัชกาลที่5สายรัชกาลที่5นะ
อืม
ไม่รู้ว่าไอ้หอยหรือว่าไอ้บอดเนี่ยมันไปยึดมาหรือยังนะ นี่คือส่วนของอีสมอึ่งอ่างได้ครอบครองจากมรดกลูกหลานรัชกาลที่5ทั้งนั้นนะและทั้งจากของอีสายสวลีพิรมหรือว่าอีปดิวรดาเนี่ยนี่ก็คู่ขาไอ้บ้าหีไอ้รอห้าบ้าหีแล้วนะยังไม่หมดนะมันมีบางส่วนของสีลมด้วยแล้วก็เพลินจิต
อืม
โอ้โฮ
สาทรแล้วก็ชิดลม
โอ้โฮ
เขตบางรักก็มีบางส่วนนะสุขุมวิทก็มีบางส่วนทองหล่ออีกบางส่วนนี่คือมรดกที่อีสมอึ่งอ่างนั่งล้อน้ำลายไหลยืดได้รับและก็ครอบครองนะซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็คือสมบัติของแผ่นดินสมบัติชาติดูการเล่นแร่แปรธาตุใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือกลายเป็นส่วนตัวของอีสมอึ่งอ่างไปได้อะฮะ
อืม
แล้วมันเป็นที่ดินเขาเรียกว่าที่ดินที่มีมูลค่าสูงเป็นเขตไฮโซด้วยนะมันจะต่างจาก
อืม
อืม
ประตูน้ำหรือจากเขตอื่นนะ เขตที่มาลัยกล่าวเนี่ยคือสาทร บางเพลินจิตสาทรชิดลมเนี่ยไปดูได้เลยนะมันจะมี แบบของเซ็นทรัลทั้งนั้นเลยอ่ะมันจะแบบไฮโซอ่ะที่เราดูมานะดูแผนที่ด้วยนะเพื่อนนะ
ครับ
แล้วทีเนี้ยไอสัตว์วชิราลงกรณ์เนี่ยมันจะยึดกรุงเทพชั้นในให้เป็นผืนเดียวกันน่ะต้องถ้าดูแผนที่ประกอบด้วยอ่ะเราจะเข้าใจง่ายนะเพื่อนๆ
อืม อืม
และดูความจังไรของมันนะแล้วเขตของไอ้หอยครอบครองเนี่ย เขตดุสิตแล้วก็เยาวราชเขตพญาไทเขตยานนาวาแล้วก็ห้วยขวางดินแดงเนี่ยสลิ่มถึงได้เยอะแล้วเขตนี้มันมีแฟลตตำรวจด้วยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เรื่อยมาเรื่อยมาจนททบ5นะ ช่อง5น่ะ
สนามเป้า
ประตูน้ำแล้วก็ราชประสงค์แล้วก็สาทรด้วยบางส่วนก็เป็นของไอ้หอยคลองเตยแล้วก็เขตวัฒนาทวีวัฒนาเขตที่กล่าวมาเนี่ยเตรียมตัวโดนไล่ที่
โอ้
จะไล่แบบฮาฤโหดคือเผาไล่ที่เหมือนบ่อนไก่คลองเตย
โอ
นะ
้
กษัตริย์ที่ไร้ความปราณีไม่มีความเป็นมนุษย์มันเป็นสัตว์ในร่างคนแล้วมันโชคดีที่มีประสบนิกรหน้าโง่ที่หลงว่ามันยังเป็นกษัตริย์ไอ้คนบ้าหีวิปริตแบบเนี้ยมีแต่จะนำพาให้ชาติชิบหายวายวอด
อืม
มาลัยเป็นขาโหดนะมาลัยสะใจอิสลิมประตูน้ำอ่ะทั้งคนขายเสื้อผ้าขายของหรือแม้กระทั่งอีหมอนวดริมทางหน้าโง่คือตอนนั้นน่ะตอนปี53ที่เสื้อแดงชุมนุมอ่ะ พวกมันนั่งสาปแช่งเสื้อแดงที่เข้ามาชุมนุมน่ะ
อื
มันบอกว่าขอให้โดนยิงตายเถอะขอให้ทหารเอารถออกมายิงตายให้หมดนะ
ม โอ้โห
เนี่ยมาเลยได้ฟังพวกมันอยู่ถึงรู้ว่าพวกสลิ่มนี่มันสารเลวแล้วไม่สำเนียกว่ามันเป็นใครฮะเป็นไงละมึงอิสลิมลูกทาสจัดเง่าไอ้หอยนี่มันไม่สนหัวพวกมึงหรอกนะคลองถมเนี่ยมันยังเฉดหัวมาแล้วและขนาดเหลืองอ๋อยค่าเก่าเต่าล้านปีนะแถบโรงพยาบาลหัวเฉียวอ่ะแล้วที่หลงเหลือก็คือเจ๊กเท่านั้นที่ยังอยู่ได้คนไทยมันไล่หมดนะเอาเลยนะไอ้หอยตลาดเฉลิมลาภเนี่ยมึงเอารถเกรดรถเครนมาใส่มันออกไปให้หมดเลยไอ้อีหน้าโง่พวกนี้มันสมควรจะเจ๊งชิบหายนะฮะ
อืม
แล้วมึงก็เอาไปให้พ่อเจ๊กพ่อมึงซะไอ้จักรพรรดิศรีนะบ้านมันตอนนี้น้ำท่วมโรคระบาดหาเด็กไม่ได้แล้วน้ำท่วมเนี่ยจนรถเงี้ยลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องกี่ล้านคันก็ไม่รู้คือหนักสุดใน500 ปีด้วยนะที่เขาพูดกันนะที่เห็นนะบ้านพังทลายแล้วก็ดินสไลด์นะมันปล่อยน้ำทิ้งทั้ง15เขื่อนพร้อมกันคิดดูนะ
อืม
อืม
เพื่อนๆน้ำโคตรพ่อโคตรแม่มันพุ่งจากรูระบายเขื่อนนะชนิดที่โลกตะลึงอ่ะถ้าฉีดใส่ตึกเนี่ยมันล้มทั้งตึกก็แล้วกัน
อืม
อืม
น่าสยดสยองมากสะใจนะกักน้ำดีนักแล้วคนบ้านมันอ่ะก็เหมือนสลิมลูกทาสชาติเง่านี่แหละนะไอ้บ้านยุบต่อหน้าต่อตาไม่รู้กี่ร้อยหลังคือไหลจมน้ำไปเลยแหละ
โอ
และผู้นำมันยังเชื่อจังไรเหมือนไอ้ซางหีเลยนะไอ้ตายไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะชาติสุดท้ายของไอ้สีกับไอ้ซางหีวชิราลงกรณ์มหิดลแล้วนะมึงเอาให้เต็มที่เด็กยัดหาก่อนจะตายให้เต็มที่นะไอ้คู่นรกนะเขื่อนโคตรพ่อโคตรแม่มันน่ะจำนวนทั้งหมด
้
98,000 แห่งทั่วบ้านมันน่ะ
โอ้โห
เนี่ยท่วมเมื่อ10 เดือนที่แล้วเองนะไปดูได้เลยนะข้อมูลน่ะแล้วตอนนี้ก็เอาอีกแล้วน่ะเฮงซวยไหมอ่ะไอ้สีไอ้ผู้นำบ้าอำนาจกักน้ำไว้ครึ่งโลกน่ะแล้วเวลาท่วมก็ท่วมแบบวินาศสันตโรแล้ว
เกือบแสน
อืม
ไอ้ที่เป็นทะเลทรายที่แห้งชนิดที่ว่าแตกระแหงนะปลูกข้าวโพดจนเหลืองอ๋อยอ่ะใบกรอบไหม้เกรียมนะไอ้ทุ่งกุลาร้องไห้นี่ยังอายหลบไปเลยค่ะนะความสมดุลน่ะและระบบนิเวศถูกไอ้พวกเหี้ยนี่ทำลายหมดนะความโลภที่มันกั้นน้ำเพื่อนบ้านน่ะไม่มีใครเขาทำเยี่ยงนี้นะในโลกอ่ะแล้วบ้านมันคนเยอะใช่ไหมมันจะผลิตกระแสไฟฟ้าเพราะบ้านมันต้องใช้เยอะแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมเยอะแล้วมันมีโรงงานถลุงแร่เยอะนะ
อืม
มาลัยไปดูข้อมูลแร่หายากอ่ะไปดูแล้วน่าตกใจมากนะ ที่เขาพูดว่าแร่หายากเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหายากหาเย็นนะคะแต่มันถลุงยากค่ะด้วยค่าแรงมันไม่คุ้มในการถลุงอ่ะแล้วก็ต้องใช้สารอันตรายซึ่งใครเขาก็ไม่อยากจะทำเองเพราะว่ามันเสี่ยงนะ ทำไมไอ้สีมันถึงไปยึดมองโกก็เพราะมันไปหาขุดแร่ค่ะมันขุดแล้วด้วยแล้วก็ทำโรงงานถลุงแร่ที่มองโกเลียด้วยนะ แล้วก็สร้างเขื่อนบ้านเขาด้วยเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า
อืม
แล้วมีอยู่ปีที่แล้วเนี่ยเขื่อนเขาแตกอ่ะเพราะมันสร้างแบบไม่สนหีสนแตดก็เหมือนเขื่อนสามผาบ้านมันน่ะเขื่อนนี้ไม่ได้มาตรฐานนะสร้างไม่ได้มาตรฐานนะเพราะเขื่อนใหญ่อันดับหนึ่งของโลกแบบนี้มันต้องใช้เหล็กมากกว่า 50% แต่จีนมันใช้เหล็กเพียงไม่ถึง 30% เท่านั้นนะ
อืม
อื
แล้วเขื่อนที่มองโกเลียแตกอ่ะคนตายเยอะมากบ้านพัง
ม
อืม
ทลายเสียหายมหาศาล ไอ้สีมันก็ไม่สนเพราะบ้านมันน่ะอย่างที่เห็นน่ะทั้งรถทั้งบ้านลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องคือไหลแบบหายไปต่อหน้าต่อตาแล้วมันให้เวลาเขาแค่40นาทีให้เตรียมตัวล่วงหน้าวันที่ฝนตกไอ้3วันติดกันบ้านมันที่ผ่านมาน่ะนะ
อ๋อ ครับ
แล้วชาวบ้านเขาก็ขนไม่ทันแม้กระทั่งรถดับเพลิงรถยกรถเครนเนี่ยยังโดนน้ำพัดหายไปเลยอ่ะนะ
โอ
อื้ม
ดูนะไอ้สีมันทำน่ะแล้วส่วนอีกเขื่อนนึงรู้สึกว่าจะเป็นเขื่อนอันดับ3ของบ้านมันน่ะมันก็เสือกไปสร้างตรงรอยเลื่อนของโลกด้วย
อืม
คือมันบ้งทั้งวิศวกรเฮงซวยผู้นำก็เฮงซวยแล้วชาวบ้านบ้านมันน่ะก็ต้องรับกรรมน่ะก็พอกันกับไอ้ซางหีกับอีบัวแตดแมนขาทางขี้5โลกับอีปลาทูคอหักน่ะไอ้อี4ตัวเนี่ยดูอายุมันนะทุกคนเนี่ย70ไม่เกินกันนะมันยังจะโลภอ่ะสร้างเวรสร้างกรรมอีพวกระยำมามืดไปมืดนะพวกมึงนะลงนรกในเร็ววันนี้แหละค่ะ
อ๋อ